สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Fortuner Leader G 2024 หลังจากวันก่อนอัปเกรดไป 3 รายการ มีประตูไฟฟ้าเปิดปิดออโต้ จอ Android แล้วก็ชุดของพับกระจก วันนี้ก็มาอัพเพิ่มอีก 3 รายการนะครับ รายการแรกจะเป็นชุดคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ คิ้วขอบกระจกที่เป็นโครเมียมนะครับ ของเดิมมันจะเป็นสีดำด้าน ถ้าตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำด้านนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเป็นตัวโครเมียมรอบคัน รถก็จะดูพรีเมียมหรูหรามากขึ้นนะครับ สวยงามนะครับตำแหน่งเดิมเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ สวยงามนะครับ ดูหรูหราพรีเมียมขึ้นมาเลยนะครับ อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นโลโก้คิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นกันรอยด้านท้ายใต้ฝาท้ายนะครับ จะมีโลโก้ Fortuner วันนี้มาอัปเกรด 3 รายการเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบไฟโลโก้คิ้วท้ายกันนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกไฟสีแดงก็จะติดนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนสีขาวเราไม่ได้ต่อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีบริการติดทั้งในและนอกสถานที่ วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ